ของมือสอง ของมือสอง
ใช่ไหม
เนี่ยในโซนเนี้ย
เหรอ
ข้างในเนี่ยตลาดมือสองเนี่ยเดินรอบๆไปนู่นก่อนไหมล่ะ
เออ ไปไปไหนก็ไป
อืม
ถึงเวลายังอ่ะ
ยังกี่โมงอ่ะ
ชั่วโมงนึง
อีกชั่วโมงนึงก็
เหรอ ไป เดิน
เดิน เอาเดี๋ยวกินก่อน
เออ
โอ้อิ่มเลย
กินให้หมดก่อน
เออหรือบุญก็เดินนู่นน่ะนั่นน่ะเข้าไปนู่นออกมางี้มันมีซอยละเดินไปก่อนก่อน
นะ เออ เออไปตรงไหนก็ไปกัน
ปันดูนั่งกับลุงจรัญก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวพาเดิน เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพร้อมกัน ไม่เรื่องตรงเนี้ยเดี๋ยวเดินออกนู่นแล้วออกมานี่
ไป
เดี๋ยวเดินถ่ายรูปไง ของมือสอง
เป็นทูเบอร์กับเขา
เออ
เออสวย
อืมใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่คะเนี่ย ใช่ครับไม่สี่ร้อยห้าสิบครับ สี่ร้อยห้าสิบ มันก็หลายตังค์อยู่นะ อืม มีวัน เดินนำหน้าไป
อยากขายไวๆมันไม่ได้ที่
อืม อืมเป็นยูทูบเบอร์
อ่า ยูทูบเบอร์
หลานกันปะ
สนับสนุนเขานะ
เออ
เขาอยากทำก็ทำไป
เออ อ่า ถ่ายถ่ายสองทาง
<laughs>
สองข้างทาง
เอ๊ะวันนี้ร้านเปิดไหมครับ
เป็นของ
พอดีผมว่า
อืมปูมาไม่ชอบมากเลยดูเนี่ย
เหรอ มือสองอะนะ
ขาหนัง เออขาหนังเนี่ย ของมากเลย
ต้นโพมี ไม่มีไม่ทำหรอกคุณก็กลัวภาษี
เออ ไม่โจมาชอบชิบหายเลยเนี่ย
อืม เออ
หานี่ซื้อชอบซื้อรองเท้า
ไม่ชอบความพยายามแต่งใส่รองเท้าบูทเนาะ
<coughs>
ตัวไปที่ตัวไม่สูงนะใส่รองเท้าบูทกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้น
อืม
อืมต่อก็มาก็ โอ้แถวนี้ก็ นี่ปิดเยอะ
ฮะ
ไปเที่ยวกันนะ ร้อยสิบสอง